โย่ 大家好 มาแล้วนะคะ ตั้งท้องให้กู อี พี สิบเอ็ด อี พี สิบ นี่คือแบบ เฮ้ย รักเขาอะมึงแต่ทำไมโหดกับเขาจังวะ อ้าว ยังไงก็ เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าต่อไปนี้พี่วาเขาจะทำยังไง ขอให้แก้แค้นองศาอย่างสาสม ตั้งท้องให้กู อี พี สิบเอ็ด โรงพยาบาล กูรักมึงนะ วา เสียงของไอเซนดังขึ้นในหัวแผ่วเบา มันทั้งเบาและอ่อนโยน น้ำเสียงที่มันเอ่ยออกมานั้น แต่ไม่ด้วยความเจ็บปวด ทั้งแววตาที่มองสบกัน รอยยิ้มเจ็บปวดที่ยิ้มให้กัน กู ผมเม้มริมฝีปากแน่น นอนร้องไห้ตั้งแต่ได้สติตื่นขึ้นมา เหมือนทุกอย่างที่ผมเจอ มันจะเป็นเพียงความฝัน หากแต่มันกลับเป็นเรื่องจริง ที่ผมอยากให้มันเป็นความฝัน ฝันร้ายที่ผมอยากตื่นเร็วๆ คุณวา ตื่นแล้วเหรอครับ ผมหันมองกันที่เดินเข้ามาใกล้ ในมือเรียวมีถ้วยข้าวต้มและผลไม้ อีกคนวางมันไว้ข้างๆ คุณองศาถูกหมอเรียกให้ไปพบ อีกเดี๋ยวคงกลับมาครับ กันเอ่ยบอก พอได้ยินชื่อนี้ มือเรียวก็พลันกำแน่นจนสั่นเท้า ผมอยากลุกไปบีบคอมันให้ตาย อยากฆ่าไอ้องศาให้ตายด้วยมือคู่นี้ คุณวา ดีใจด้วยนะครับ ที่ท้อง ผมเบิกตากว้างเมื่อคำพูดของกันเอ่ยจบ จากใบหน้าแค้นพลันเปลี่ยนเป็นตื่นกลัว กลัว เพราะเรื่องนี้ผมไม่อยากให้องศารู้ ถ้ามันรู้ ชีวิตผมกับลูกต้องถูกมันจับขัง เป็นของเล่นของมันไปชั่วชีวิตแน่ คุณวาน่าจะใช้จังหวะนี้หนีไปดีกว่านะครับ เพราะที่คุณหมอเรียกไปนั้น ผมคิดว่าน่าจะบอกเรื่องที่คุณท้อง การเอ่ยบอก ผมเงยหน้ามองกันที่เอ่ยพูดเหมือนอยากให้ผมหนีไป ทั้งๆที่เจ้าตัวนั้นเป็นคนสนิทของไอ้องศา มันต้องไปบอกเรื่องนี้ผู้เป็นนายของมันรู้สิ ไม่ใช่มาเข้าข้างผมแบบนี้ ทำไม ผมเอ่ยถามพร้อมใบหน้าไม่เข้าใจ มันเสียเวลานะครับ ถ้ารอคำตอบจากผม สู้เอาเวลาที่มีน้อยนิดหาทางหนีไม่ดีกว่าหรอครับ มันบอกพร้อมรอยยิ้ม ผมจะเชื่อใจมันได้หรอ แต่ว่าผมไม่อยากอยู่กับมัน ไม่อยากอยู่ใกล้คนที่เหี้ยอย่างไอ้องศา จบคำพูดของกัน ผมกัดฟันดึงเข็มน้ำเกลือออก แล้วรีบลงจากเตียง ออกตัววิ่งออกมาจากห้องพักฟื้นผู้ป่วย ตามที่กันแนะนำ ไม่สนใจรอยยิ้มร้ายที่ผมเห็นห่างตา รีบหนีออกมาจากที่นี่ให้เร็วที่สุด สองขาเรียววิ่งมาตามทางบันไดหนีไฟ ออกมาด้านหลังของโรงพยาบาล เม็ดเหงื่อไหลอาบแก้มตามกรอบหน้า สายตากวาดมองหารถ ก่อนจะออกตัววิ่งด้วยเท้าเปล่าที่รถสองแถว ลุงครับ ไป ช่วย พาผมไปที ผมเอ่ยบอกลุงคนขับไปพร้อมน้ำตา ลุงคนขับรถสองแถวทำหน้างงไม่เข้าใจ แต่ก็ยอมช่วยผมตามที่ผมขอร้อง ทันทีที่รถขับออกไป ผมเห็นชายชุดดำสองคนวิ่งมาทางนี้ ดีที่ทั้งสองคนหันหลังให้อยู่ ผมจึงรีบก้มตัวหลบข้างๆผู้โดยสารคนอื่น หลบสายตาของคนพวกนั้น จนรถขับห่างออกไปไกลมาก พอที ฝ่ามือเรียวกุมหน้าท้องไว้แผ่วเบา หยาดน้ำตาไหลอาบแก้มเงียบๆ ก่อนจะเช็ดออกพร้อมแววตาลุกขึ้นสู้ ต่อจากนี้ผมจะไม่อ่อนแออีกแล้ว ผมต้องสู้เพื่อปกป้องลูกที่กำลังจะลืมตาดูโลก พ่อจะปกป้องหนูเองนะ นับหนึ่ง ต่างจังหวัด หลังจากออกมาจากโรงพยาบาลนั้น ผมก็ไปหาเพื่อนคนหนึ่งที่ผมสนิทมาก พอมันเห็นสภาพของผม ก็ได้แต่ดึงผมเข้าห้อง บังคับให้ผมเล่าเรื่องทุกอย่าง ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมบ้าง ผมยอมเล่าให้มันฟังทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องของไอ้เซน ผมไม่โกรธหรือเกลียดมัน เพราะผมรู้ว่าคนอย่างไอ้เซนไม่มีทางทำแบบนั้นแน่ มันต้องถูกบังคับ หรือเพราะอะไรนั้น ผมคงไม่มีสิทธิ์ถามมันอีกแล้ว ถึงแล้วว่ะ ผมเงยหน้ามองบ้านไม้หลังใหญ่หลังหนึ่ง บ้านเกิดของพ่อที่ผมไม่ได้กลับมานาน นับตั้งแต่ถูกปู่ไล่ ผมขอให้ไอ้เจพามาส่งผม ที่นี่เป็นที่เดียวที่ผมอยากกลับมามาก ถึงแม้ปู่จะไล่ผมอีกครั้ง แต่ผมก็อยากเจอหน้าคนที่เป็นเพียงครอบครัว ครอบครัวเพียงคนเดียวที่ผมเหลืออยู่ กูไม่รู้ว่าควรลงไปดีไหม ผมเอ่ยบอกเพื่อนเสียงเบา มือเรียวกำแน่นพร้อมความลังเล มึงเชื่อกู ยังไงสายเลือดก็ไม่มีวันตัดกันขาด ถึงเขาจะโกรธมึงมากแค่ไหน อย่างน้อยปู่มึงก็ต้องเห็นแก่หลานที่กำลังจะเกิดมา ไอ้เจบอกพร้อมรอยยิ้มบาง ผมหันมองหน้าเพื่อนพร้อมรอยยิ้มบางเช่นกัน ก่อนจะตัดสินใจเดินลงไป ชายแก่สูงวัยยืนหันหลังเท้าเอวสั่งงานคนงานด้วยน้ำเสียงเข้ม ผมเดินเข้าไปใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ ด้านหลังมีไอ้เจยืนให้กำลังใจอยู่ ครั้งหน้าอย่าให้กูเห็นพวกมึงแดกเหล้าในเวลางาน แล้วมีเรื่องกันอีกนะ เสียงเข้มดุคนงาน ปู่ครับ ผมเอ่ยเรียกปู่เสียงเบา ปู่เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะหมุนกายหันมามองหน้าผมช้าๆ ไอ้วา เสียงแหบเอ่ยเรียกกัน ผมเม้มริมฝีปากแน่น ใบหน้าของปู่ดูแก่ขึ้นมาก นานแค่ไหนแล้วนะ ที่ผมไม่ได้เจอหน้าปู่ ทั้งๆที่เมื่อก่อน ผมกับปู่นั้นตัวติดกันมาก ไม่ว่าปู่จะทำอะไรไปที่ไหน ก็จะพาผมไปด้วยตลอด กลับมาทำไมวะ กูไล่มึงสองพ่อลูกไปแล้วนี่ ปู่โบกมือไล่ผม พลันหันหลังไม่มองหน้ากัน เดินไปที่บันไดเพื่อจะขึ้นบ้าน ปู่ครับ พ่อเสียแล้ว ผมอยู่คนเดียว ตอนนี้ผมไม่เหลือใครแล้ว ผมเอ่ยไปพร้อมร้องไห้ไปด้วย จากที่กำลังจะขึ้นบ้านก็พลันชะงักนิ่ง อะไรนะ ปู่หันมามองพร้อมเสียงสั่น เอ็งพูดว่าอะไรนะ พ่อเสียแล้วครับ เสียไปหลายปีแล้ว ผมเอ่ยบอกปู่ พอท่านรู้เรื่องของพ่อ กายสูงวัยพลันทรุดตัวนั่งกับบันได ท่าทางเหมือนคนทำอะไรไม่ถูก ไอ้เด็กเวร กูไล่มึงไป มึงเสือกไป ทำไมไม่ดื้อเหมือนตอนเด็กๆวะ ปู่เอ่ยว่าพ่อไปน้ำตาใสก็พลันไหลอาบแก้มไป <laughs> ผมเดินเข้าไปใกล้ปู่เรื่อยๆ ทรุดกายนั่งลงตรงหน้าปู่ เอ็งกับพ่อเอ็งมัน ปู่มองผมด้วยน้ำตาอาบแก้ม ก่อนจะดึงผมเข้าไปกอดไว้แน่น พอได้รับอ้อมกอดที่อบอุ่นจากคนที่เรารัก ความอดทนอดกลั้นทั้งหมดก็พลันลง <laughs> ไอ้วาเอ้ย กลับมาอยู่บ้านเรานะลูก เสียงแหบอ่อนโยนเอ่ยบอกกัน ผมหลับตาแน่นรับสัมผัสอบอุ่นของปู่ ที่แม้จะปากร้าย แต่หัวใจนั้นกลับอ่อนโยนและอบอุ่นมาก ผมกับปู่นั่งกอดกันร้องไห้อยู่แบบนั้นพักใหญ่ ก่อนจะเป็นปู่ผละกายออกเพียงนิด มือหยาบเหี่ยวย่นเช็ดน้ำตาตัวเอง ก่อนจะเช็ดน้ำตาให้ผมเบาๆ พวกมึงกลับไปก่อน วันนี้เลิกครึ่งวัน ปู่เอ่ยสั่ง คนงานที่ยืนรอต่างพากันเริ่มกลับบ้านของตนเอง ส่วนเอ็ง ดีแล้ว ดีแล้วที่เข้มแข็ง ฝ่ามือหยาบเหี่ยวย่นลูบหัวผมเบาๆ ผมยกยิ้ม ผมยกยิ้มทั้งน้ำตาให้ปู่ พลันก้มลงไปกราบเท้าท่าน ว่าขอโทษครับ ที่พ่อเดินออกจากบ้าน ปู่อย่าโกรธพ่อเลยนะครับ ถึงกูจะโกรธ แต่กูไม่เคยเกลียดลูกในไส้ของตัวเอง ไม่เคยมีสักครั้งที่กูไม่รอให้พวกเอ็งกลับบ้าน จบคำพูดของปู่ ผมเงยหน้ามองคนสูงวัย ปู่ต้องอยู่คนเดียวมานานแค่ไหนแล้ว อยู่บ้านหลังนี้ บ้านหลังใหญ่เพียงคนเดียว กินข้าวคนเดียว ตั้งแต่ยายเสียไป ปู่ก็มีพ่อที่เป็นลูกชายเพียงคนเดียว แต่แล้วพ่อก็ต้องถูกไล่ เพราะยอมโง่เพื่อรัก ให้ทุกอย่างที่แม่ต้องการ ไม่สนใจคำเตือนของปู่ <laughs> วาขอโทษครับ ผมโผเข้ากอดปู่ด้วยความรู้สึกผิด พอผมเอาแต่กลัวว่าปู่จะไล่ พอเอาแต่กลัวเลยทำให้ปู่ต้องอยู่คนเดียวมานานหลายปี เออเออ กูไม่โกรธ ปู่เอ่ยบอกพร้อมฝ่ามือหนาลูบแผ่นหลังสั่นเท้า ก่อนจะดันผมออกเพื่อเช็ดน้ำตา แล้วพากันเดินเข้าใต้ถุน มานั่งบนแคร่ไม้ไผ่ ไอ้เจเดินตามเข้ามาพร้อมยกมือไหว้คนอายุมากกว่า สวัสดีครับ ผมเจ เพื่อนไอวาครับ มาแนะนำตัวพร้อมรอยยิ้ม เออ นั่งก่อนนั่งก่อน ปู่บอกก่อนจะหันมามองผมที่เช็ดน้ำตาออกลวกๆ ลำบากมากไหม ดูเองผอมลงนะ ดูสิ เสียของหมด กูอุตส่าห์มีหลานสวยๆ ปู่บอกติดขำ ถ้าคนนอกเห็นต่างก็กลัวปู่กันหมด เพราะปู่นั้นไม่ใช่คนชอบยิ้ม แต่เป็นคนดุ เป็นคนแก่ที่ดุ แต่ใจดีมาก ผม ผมเม้มริมฝีปากแน่น ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี ผมมีเรื่องที่ต้องบอกปู่อีกมากมาย แต่ไม่ว่ายังไง ผมก็ต้องให้ปู่รู้ ปู่ครับ วา ท้อง ผมเอ่ยบอกผันก้มหน้าไม่กล้ามองหน้าปู่ จบลงไปแล้วนะคะกับตั้งท้อง เอ๊ะชื่อเรื่องอะไรวะ <laughs> ตั้งท้องให้กู ep สิบเอ็ด บอกก่อนเลยนะคะว่า ต้นคลิปกับท้ายคลิป คือมันคนละส่วนกันนะ เพราะว่าแมวดำอัดครึ่งแรกกับครึ่งหลัง และคราวนี้คือครึ่งหลังเนี่ยมันอัดกันคนละวันไง มันอัดตอนวันที่พายุเข้า บ้านแมวดำก็โดนพายุแบบเต็มๆเลยค่ะ มันก็จะมีฟ้าฝนลมก็โชกแรง ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่อัดไม่ได้ คือพายุมันเข้า ฝนมันแรงจริงๆ มันก็เลยแบบว่ากลัวเสียงรบกวน นี่ขนาด ตอนนี้คือไม่มีใครอยู่บ้านเห็นเงียบกริบ แล้วก็ฝนก็แบบ เฮ้ย มันเป็นใจมากเลยเว้ยแก ฉันต้องอัดคลิปแล้ว อะไรอย่างนี้ ไม่ได้ตั้งใจจะดองคลิป แต่มันหาเวลาเงียบๆอัดไม่ได้จริงๆ เอาละทุกคนพูดมามากแล้ว ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้แมวดำ ขอบคุณมากๆเลยที่ชอบคลิปของแมวดำนะคะ งั้นขอไปอัดคลิปต่อนะ ไหนๆก็มีเวลาว่างละ มันไม่ว่างหรอก แต่ว่ามันได้จังหวะดีไง มันก็เลยต้องแบบขออัดเรื่อยๆ วันนี้จะขอสักสามคลิปอัดไว้อัดไว้ อัดไว้ทุกคน อัดไว้ให้ทุกคนฟังนะคะ เพราะว่าต่อจากนี้ก็ไม่รู้มันจะมีเหตุสุดวิสัยอะไรหรือเปล่า ยังไงก็บายจ้า